แม่มาไงบนอไปกินเรียก
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินทุกคนค่ะ มื้อนี้พามาเบิ่งนะคะพี่น้องขา คือจะเห็นแวบๆว่ารถเวทีมาฮอดแล้ว เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งทางรถเวทีนะคะ
ครับเข้ามือครับทางทาง อ่าให้วงครับเจ้ามีความเชื่อมั่นครับ
ด้วยประสบการณ์ล้วนๆค่ะความ
อ่าโดยประสบการณ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าครับโอเคพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องติดตามนะพี่น้องนะครับว่าเวทีออกสีตั้งมือนี้พี่น้องตั้งออกมาแล้ว
ลุงสุกก็จะได้เตรียมขนเก่าขนของลง
มันจะออกรูปแบบไหน
อ่ะ
มีหยังอ้วน
ถ้าพอแล้วมือนี้ก็คือมืออื่น
ท้ายคลิปมันนี้ไปก่อน
ครับ
ฝากช่องฝากช่องลุงสุกด้วย
ครับ
ช่องลุงสุกมีไหมมีช่องไหม
แม่นฝากตองทุกๆเลยครับ มีครับ
ฝากสิ
อ่ะบอกบอก
มีครับทุกกำลังเฮ็ดช่องครับ
อ่ะ
เฮ็ดช่องครับช่อง
ค่ะ
อ่ะฝาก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 พี่น้องเขาในนี่นะพี่น้องจะได้กดติดตาม
ช่องช่องช่องครับ ครับ อ่าช่องช่างทุกเนาะ
ช่องยังก็กด
อ่าครับ
ช่อง YouTube ชื่อ
อ่าช่างสุขช่างสุขครับผม
ช่างสุก โอเคค่ะ
ช่างสุขครับ ก็ไล่สดไปเรื่อยๆครับคือ
ช่างสุกซื่อๆนี่ติ
เป็นค่ะ
ครับช่างสุขคือจดทะเบียนเรียบร้อยครับจดทะเบียนเอ่อทองสุขการช่างครับผม
ชื่อช่อง ไม่ไม่หมายถึงว่าช่องแหม
อ่า ฮะ
ชื่อช่องชื่อช่อง
ช่องนี่ชื่อช่างสุขเฉยๆเหรอ
ช่อง YouTube นี่แหม่
เออคือทองที่สุขกับช่างสุข
ช่างสุกนามสกุลหยัง
อืม เอาวันนี้พร้อม
จะมีแค่นั้น
พร้อมจวดติ
เอาแมนครับตั้มนี่ครับนามสกุลกับบ่บ่เอาครับเอาเอาเอาแค่ว่าเอาช่างสุขคือครับ
ค่ะค่ะมีซื้อว่าช่อง อ่ะ เอาซื้อเอาซื้อซื้อซื้อ
วงวงการนี่เฮาหูดีครับวงวงการหมอลำเฮาหูดีเลยครับจังเขาอยู่เบิ่งพี่น้องเลย
จ้าจ้าเออจังเข้าไปเบิ่งเนาะ อ่าโอเคค่ะ
ว่า ติดตามต่อไปวันนี้ช่างสุขสิเฮ็ด สิมาแปลงสิมาประกอบชิ้นส่วนในมือนี้
จ้า
ครับพี่น้องคอยติดตามครับ
เนาะค่ะ
อ่า
เย็นนี้รู้กัน
อ่าเย็นนี้รู้กันว่า สิออกมารูปแบบใด หรือว่าพี่น้องว่า บ่แล้วพี่น้องช่างสุขสิมาประกอบมาแล้วก็มามาดีไซน์อยู่นี่ทีนึงว่า
จ้า
ส่วนไหนไม่สมบูรณ์ส่วนไหนไม่สวยช่างสุขก็สิ อ่าคือเฮ็ดให้มันดูดี คือให้เพชรลำเพลินปีนี้ออกมาจวดครับ
เอ
จ้าโอ้สาธุ
จวดออกมาว่า คือบ่ให้แพ้วงอื่นนะคือแบบว่า
อ ค่ะ
ค่ะ
ช่างสุขเฮ็ดบ่ให้แพ้วงอื่นสำหรับวงเพชรลำเพลินว่า
อ๋อ
ช่างสุขมาประจำการอยู่นี่พี่น้อง คือช่างสุขมาประจำการอยู่อ่าเพชรลำเพลิน อ่า
อ่ะ
อ่าตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วครับมาซอยตั้งแต่ช่วงปีใหม่เนาะอ่าออก
แมน
ใช่
มาจากทาง
ๆ ๆ ๆค่ะ ช่วงปีใหม่
คุณเพิ่นครับก็มาซอยอยู่นี่ก็ถือว่าหัวหน้าพ่อนก็ว่า ไอ้มาซอยนางเด้อมาอยู่น้ำกันอ่ามาซอยก็มาซอยครับ
จ้า
ก็อยู่น้ำกันให้กินน้ำกันไปเนาะ
จ้าอ่ะโอเคค่ะลุงสุขขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากัมากค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าพี่น้องอ่า ครับโอเคครับพี่น้องสวัสดีคร บสวัสดีครับ
อ้าว
เอาพี่น้องทางนี้เฮากับ
<chuckles>
อ่ะขอบคุณค่ะ
เบิ่งกันไป
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กำลัง
แม่หมูหลุม
พี่น้องกำลังคนครับรถไถกำลังดันดิน
ว่าดีเนาะ
อ่ะ
ตืดๆอยู่พี่น้อง
ค่ะ
รถกำลัง
ไปหาดินมา
นี่ก็บรรยากาศค่ะพี่น้องขา
อ่า
โอเคเนาะ
ใส่พี่น้องห้าฝนมันตกมาแล้วจะหาหินฟุกมาห้อยพี่น้องยังสิตั้งไว้ที่ใดแค่ท่าน
บรรยากาศทั่วไปเนาะนะคะ โอ้นะคะ อุปกรณ์
อ่ามันตีแบบว่ามัน
หลังรถนะคะ
ฝนตกมามันแฉะครับ
ขาเวทงเวทีพี่น้องเราขาเวทีเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็สิเห็นนะคะ
มันแฉะมันแฉะมันแฉะครับ แฉะก็เลย เขาเจ้าต้อง เอาหินมาใส่ซะก่อน
อ่าตรงนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของเวทีหมอลำเพชรลำเพลินนะคะ
ครับ
ตอนนี้นะคะช่างสุขก็มาได้มาฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะเพิ่นก็สิ
ยังสิตั้งไว้ที่ใดครับ ที่ตั้งไว้ที่ใด
อ่ามาประกอบมาตั้งเวทีให้พี่น้องเบิ่งนะคะ
ส่วนมื้อนี้ข้างในส่วนข้างในครับพี่น้องกำลังสิไล่สดกันมือมือมือใดไล่สดมื้อใด
ไลฟ์สดพรุ่งนี้ค่ะวันนี้ปฐมนิเทศ
เออมื้ออื่นครับมื้อนี้ก็ซ้อมมื้อนี้ก็เตรียมงานครับมื้อนี้เตรียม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 ความพร้อม
ปฐมนิเทศด้วย ปฐมนิเทศมื้อนี้
โอ
เจ้าเข้ามาพอดีล่ะมาปฐมนิเทศพร้อม
้ ครับ พอดีทั้งอ่าทางสุกกับ
<chuckles>
ไปทางเอ่อหัวหน้าบอยเพิ่นกับหัวกะแล้วก็มาเล็งตัวนี้ทางนี้ก็สิปฐมนิเทศเลยเฮ็ดแล้วแล้วแดนเซอร์ก็สิได้ขึ้นซ้อมทั้งเวทีครับ
ใช่
อ่า
ๆ ๆ ๆค่ะ
ทำบุญทำหยังกันเนาะอ่าครับ
แม่น
ก็สิได้ขึ้นซ้อมทั้งเวทีครับอ่าเตรียมความพร้อม
สิได้ไลฟ์ใหญ่ เวทีใหญ่นี่คือวันที่สอง
อ่า
วันที่สองจะไลฟ์ใหญ่ใช้เวทีใหญ่เลย
อ่าครับคือเตรียมเตรียมความพร้อมพี่น้องครับผมคือเตรียมความพร้อมของอ่าเวทีใหญ่แดนเซอร์ขึ้นซ้อมครับว่า
ค่ะ ใช่ๆค่ะ
ปีนี้ให้พี่น้องติดตามอ่าเป็นกำลังใจเพชรลำเพลินเด้อพี่น้องเด้อเออให้สร้างสุขนำละว่าเออสร้างสุขมาอยู่นี่ก็พอได้มีการมีงาน
พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับพี่น้องคะ
อ่าทำมาหากินพี่น้อง
มันหยัง
สอนแหน่
ว่ามันเป็นว่าล่ะ
ได้ นี่ครับพี่น้องขา พาพี่น้องมาเบิ่งทางรถช่างสุกเนาะพี่น้องเนาะนะคะ
แดดก็ฮ้อนพี่น้อง
ทางนี้
ถ้าอยู่กับผมผมที่อากาศอยู่ที่ผม
นี่แหละค่ะพี่น้องทางพู้นก็กำลังสิเตรียมนะคะ เตรียมสถานที่เพื่อที่จะ อ่า ตั้งเวทีเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เราก็เตรียมสถานที่นะคะ ทางนี้กำลังเอาดินลงว่าซั้น เพิ่นว่าเอาดินลงมาถมหม้อง หม้องที่มัน หม้องที่มัน อั่น ดินบ่เต็มนะคะ ตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ หม้องนี้ดินบ่เต็มก็เอาดินลงนะคะพี่น้องขา พาพี่น้องเบิ่งนะคะ เอาดินลงเตรียมนะคะ เตรียมค่ะพี่น้องขา บัดนี้เอาหินมาลงยามมื้อแลงเนาะ มื้อแลงมื้อนี้ล่ะค่ะ หิน รถหินก็สิ อ่า มาฮอดนะคะพี่น้องเรา ดินหิน รถหินก็สิมาฮอดนะคะบัดนี้ แล้วก็สิเอาหินมาลงแล้วจั่งสิได้ตั้งเวทีนะคะ จั่งสิได้ตั้งเวทีลง อ่า เตรียมเวทีนะคะ เพื่อที่จะ อ่า ขึ้นเบิ่งนะคะ แล้วก็เฮ็ดฉากเฮ็ดหยังใส่เนาะ เพิ่นว่านะคะพี่น้องคะ อ๋อ เอาหินลงใส่ให้มันเต็มว่าซั้นพี่น้องเรานะคะ บรรยากาศทั่วไปครับพี่น้องคะ บรรยากาศทั่วไปในเพชรลำเพลินของเรานะคะ ใช้ ใช้เวลาในการเฮ็ดนี่ อั่น โดนบ่อ้วน
ฮะ
ของเพชรลำเพลินนี่ใช้เวลาการเฮ็ดโดนบ่
ตั้งแต่วันที่สิบสอง
สิบสองไหนอะ
สิบ สิบ สิบสองเดือนนี้แหละ สิบสองสิงหา
สิบสองเดือนนี้จนฮอดสิ้นเดือน นี่ก็จะสิ้นเดือนแล้วเนาะ
แม่นใกล้แล้ว
มื้อนี้ก็ยี่สิบห้าแล้ว
แม่นเหลือแต่เหลือแต่มาประกอบใส่นี่ล่ะ
สิบสามสิบสี่ สิบห้า
ประกอบใส่ตรงนี้แล้วก็ประมาณว่าตั้งใช่ไหม ตั้งแล้วเขาก็จะ ฝาก ฝากบล็อกฝากหยังกัน ฝากใส่กันเข้าบ้าน
เออ เออ
ประกอบแล้วมันก็
เฮ็ดประกอบเฮ็ดหยัง อั่น มาตก เก็บรายละเอียดอยู่ตรงนี้
แม่นต้อง มัน มันต้องเก็บรายละเอียดตอน ตอนตั้งอยู่แล้ว
อืม เก็บรายละเอียดตอนตั้งเวท
แม่น
ี
แล้วก็สิมาซ่อมนั่งร้าน
อืม
อันใดใช้ได้ก็ซ่อมใช้ อันใดใช้บ่ได้เราก็คัดออก แล้วก็ซื้อใหม่ ถ้าอันไหนใช้ไม่ได้ก็ซื้อใหม่
ของฉันเอามาด้วยไหมเนี่ย
เอามา
ไหนอะ
อยู่เทิงก่อน
เดี๋ยว
พวกบักงูมันเอาไว้ไสวะ
มีของฝากพร้อมเด้พี่น้อง เพื่อนสาวเอาของมาฝากพร้อมเดะ มีการทวงของฝากพร้อม ว้าว ๆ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  อะไรวะ อะไรเนี่ย
ใช่ติ
โอ
ร้อน
้ โอ๊ย สีถูกใจมาก ไม่มีข้าวโพดเหรอ
ก็ยังว่าว่าสิเอามาให้แต่ปีกายแหละ แต่บัดนี้ยามใดก็ลืม
สีถูกใจมาก สีเขียว พรุ่งนี้จะใส่ขึ้นเวทีเลย
มัดจุกเด้อสองข้างนะ มัดจุกจั่งซี้แหมสองข้างแล้วเอาผูก ร้อน
ร้อนตั่วใส่เสื้อแขนยาวเนาะ ไผบอกให้ใส่เสื้อแขนยาว
โอ๊ยอยู่บ้านมันหนาวเนาะ ฝนตกแบบมัน มันครึ้มอยู่บ้านแหม มา มาอยู่นี่มันคือร้อนแท้
ร้อนติมาอยู่นี่ ร้อนตั่วอยู่นี่มัน อั่น
เขาซ้อมตรงไหน ซ้อมนู่นเลยเหรอ
ซ้อมอยู่โน่นก่อนค่ะ
ไลฟ์พรุ่งนี้เหรอ
ไลฟ์พรุ่งนี้ ไลฟ์อยู่โน่นพรุ่งนี้ เด่น เย็นเดะล่ะอ้วนอยู่นี่ บรรยากาศเย็นดี
เย็น
เย็นดีมากมาย
หินสิมาบ่ายสามติ
แม่น
มันสิได้ตั้งง่ายบ่ล่ะ
เออ ก็แป๊บเดียวเท่านั้นแหล้ว อ่า พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้สิเอาฝากไว้ส่ำนี้ก่อน